ตรุษจีนอ่ะอ่าน หน้าแรกเลยมีแบ่งเป็นนะรางวัลรับปีเสือเช็คอินตรุษจีนแล้วก็วันไหว้ตรุษจีนนะครับเรามานั่งดูทีละหัวข้อกันแล้วกันหัวข้อแรกรางวัลรับปีเสือนะครับก็แบ่งเป็นทั้งหมด2 quest นะ quest ที่ 1 ก็คือช่วยเอ็ดการ์ฆ่า monster ที่กระสับกระส่ายนะเรานักผจญภัยสามารถรับ quest ขับไล่ MVP mini ได้จาก mission board ช่วยเหลือเอ็ดการ์พิทักษ์ผืนป่าเพื่อรับ Forest Companion Badge นะครับ แล้วไปรังร้านค้าเหรียญตาเอ็ดการ์แลกรางวัล Exclusive ได้เลยนี่คือรางวัลที่แลกได้แล้วก็ quest ที่ 2 ครับเหนียน monster แข็งแกร่งขึ้นก็คือว่าง่ายฆ่าเหนียนนั่นแหละนะก็คือ MVP ซึ่งเหนียนมีเกาะต้องทำลายเกาะเหนียนได้จะต้องใช้ตัวสนับมือเนาะเอ็ดการ์ Knuckle Firecracker Firework อะไรพวกนี้เนาะไปยิงใส่เหนียนแล้วก็จะเกาะแตกอะไรก็ว่ากันไปใช่ปะแต่ถ้าไม่ทำลายเกาะถามว่าฆ่าได้ไหมได้ นะครับก็นานหน่อย ถ้ามีพระเจ้าเยอะในเซิร์ฟเราก็ ลุมกันตีลุมสกรรมกันนะได้อยู่ไม่ต้องใช้พวกนี้ก็ได้เช็คอินตรุษจีนเจ็ดครบ7วันก็จะสามารถแลกหมวกได้นะมันจะต้องทำกิจกรรมเพื่อเช็คอินหมวกอันนี้กิจกรรมเช็คอินคืออันนี้ น่าจะอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายคือวันไหว้ตรุษจีนเริ่มวันที่31นะครับยังไม่ต้องไปพิมพ์นะไอเนี้ย Happy Lunar New Year 2022เนี่ยเพื่อนๆพิมพ์ไปก็ไม่ได้อะไรนะวันนี้วันที่27มกราคมนะครับมันเริ่มวันที่31แล้วก็จะได้กล่องนี้แพ็ควันไหว้ตรุษจีน นะเปิดปุ๊บก็จะมีโอกาสได้นู่นได้นี่ได้นั่นซึ่งสิ่งที่ได้เนี่ย มันก็เป็น costume เป็น costume เหมือนกันครับแล้วก็เป็นสัตว์ขี่ด้วย แต่สิ่งที่มันแจกในหน้าเนี้ยวันไหว้ตรุษจีนเนี่ยมันคือ ของที่เป็น อันเก่าของไต้หวัน อันนี้คือเป็นที่เราเคยรีวิวไปแล้วจำได้ปะว่าไต้หวันมีอะไรบ้างในตรุษจีนอันเนี้ย เป็นอันเก่าเลยครับคือแจกอันเก่าและอันใหม่เนี่ยได้ยากขึ้นอันเก่าแจกฟรีตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่10ประมาณ10วันพอดีได้ทั้งหมด10กล่องนะเปิดปุ๊บ ก็น่าจะได้ครบไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับชุดนี้ที่เราเคยรีวิวไปชุดตรุษจีน นี่ครับ นี่เลย นี่คือชุดตรุษจีนจริงๆแล้วในปีที่แล้วอันนี้คือชุดปีที่แล้ว ของไต้หวันเอามาแจกฟรีในเซิร์ฟ SEA นะแจกฟรีเลยตอนนี้คือ patch มันเท่ากันละชุดนี้คือชุดใหม่ของปีนี้ ที่มาพร้อมไต้หวันเลยของ SEA ตรุษจีนนะคือชุดนี้ครับนี่ครับเนี่ยคือชุดใหม่ ของตรุษจีนตรุษจีนมี2ชุดนะของเรา ในปีนี้ของเซิร์ฟซีนี่คือชุดตรุษจีนชุดใหม่หางตรุษจีนชุดใหม่นะครับ มีหางด้วยชุดเนี้ย ไม่ได้แจกนะแล้วเดี๋ยวผม burn โอดิน 2,000 เสร็จเดี๋ยวผมไปดูร้านค้าของตัวเอ็ดก้าให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปลง ไอตัวเช็คอินรายวันให้เฮ้ยนี่ไงลูกเหนียน โอ้โห เฮ้ยเขาให้ผมเหรอ แล้วใครได้อ่ะ ใครได้อย่างเงี้ย ว้าว ได้กล่องแล้ววะ อ่ะครบละ3622นะได้มาเท่าไหร่บ้างครับผมได้สนับมือมาสัก ได้มาน้อยมากนะครับ ได้สนับมือ3อันแล้วก็ได้ ต้นไม้นะครับต้นไม้มา5อันเดี๋ยวดูของแรกหน่อยดีกว่าโอ้โห เกลือจัดเลยวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โหของแรก โอ้โห ได้นี่ไปทำอะไร โอ้โห ต้นไม้มันเอาแลกอะไรต้นไม้เกลือจัดเลยจะไปแลก costume สัตว์ขี่ก็น่าจะเป็นแค่ไนท์อ่ะไม่รู้จะแลกอะไรอ่ะมันก็ต้องแลกอันนี้แหละซองแดงเนี่ยแหละ แล้วก็ซองแดงไปเปิดเกลือถูกแล้วครับไม่รู้จะแลกอะไรไปดูกิจกรรมหมวกดีกว่ามีหมวก4ใบแล้วก็ดูว่าหมวกไหนไม่มีไฟ แล้วก็ไปอยู่ตรงโซนนั้นแค่นั้นเอง เนี่ย4ใบใช่ป่ะไฟอยู่อันนี้หมวกนี้ไม่มีไฟใช่ป่ะ แล้วมันก็จะสลับ3ที แล้วก็เดินไปให้ทันตรงเนี้ย แค่นี้เองครับจบแล้วเนี่ยกิจกรรมหมวกดูหมวกที่มันไม่มีไฟอ่ะจบเลยเดินแบบว่าดึงเชงไว้หน่อยอ่ะ อย่าแบบไปอยู่จุดเริ่มต้นอ่ะถ้าไปอยู่จุดเริ่มต้นเลยมันไม่ทันพอเราผ่าน quest หมวกปุ๊บนะฮะเช็คอินรายวันมันก็จะเด้ง เข้ามา กดรับได้ครบ7ใบนะฮะก็จะได้หมวก เสือนั่นเองแล้วก็ไอ้นี่ชุด costume สิงโตเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะยากพอสมควรต้องอาศัยขยันนะไอ้ประทัดต้องเปิดใจนี่อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกล่องนี้หน่อยดีกว่ากล่อง เหนียนเล็ก เรียกว่ากล่องเหนียนเล็ก หลังจากเปิดเนี่ยจะได้สุ่มเซนี8888 88,000แล้วก็ 808,000นะครับและจะสุ่มได้รับในเทมอีเวนต์ตรุษจีนเพิ่มเติมอย่างเช่น นะครับ Firework Firecracker New Year Cooking แล้วก็ Forest Companion Badge ไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะผมว่าเปิดดูแล้วสักกล่องนึงนั่น โอ้โห อ่าฮะ กล่องเหนียนเล็กได้จากไหนได้จากการตีเหนียนเล็กครับตีเหนียนเล็กเหนียนเล็กหาจากไหนเหนียนเล็กสุ่มเกิดตาม map เป็นจุดซึ่งเดี๋ยวคงมีคนสรุป นะครับว่าเหนียนเล็กเกิดตรงไหนบ้างซึ่งไอ้กล่องเหนียนเล็กเนี่ยเหมาะกับใคร ผมถึงบอกไงว่ากิจกรรมตรุษจีนเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่ ขยัน เนื่องจากว่า ถ้าเรา มีเวลาหาตัวเหนียนเล็กอะเพื่อเอากล่องเนี่ยได้ประทัดเนี่ย firework firecracker firework ผมลดเกราะเหนียน 10% นะเอาไปลดเกราะเหนียนได้นะเอาไปทำ damage กับเหนียนได้หลักๆเลยไอเหนียนเล็กเนี่ย drop ของที่เอาไว้ล่าบอสนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีเวลา ก็ไม่จำเป็นนะครับถ้าเราแบบว่าได้ไปล่ากระจุยกระจายไม่ได้ไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะสำหรับบอส MVP ซึ่ง บอส MVP เนี่ย ก็อย่างที่เห็น drop สัตว์ขี่เนาะกับการ์ดที่ดีๆเลยอะแจ่มๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้ก็คือ ได้แก่บุคคล2ประเภทนะครับก็คือ1 3ประเภทแล้วกัน1ก็คือเป็นพระเจ้าแหละซื้อในตลาดกลางได้เอาไปขายพระเจ้าแกก็ดึงได้สบายๆใช้เพชรฟ้าดึงจบ2เนี่ยก็คือคนที่เป็นสายขยัน สายขยันทำไมถึงบอกสายขยันก็คือขยันยังไงขยันในแง่การหาเหนียนเล็กซึ่งมีโอกาสได้ firework กับ firecracker นะครับแล้วก็ได้ Forest Companion Badge ด้วยก็คือไอตาต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งเอาไปทำ damage กับเหนียนได้แรงมากใช่ไหมก็จะมีลุ้นของข้อที่3ก็คือบุคคลที่เป็นดวงไปแจมไปแจ๊ะ ไปแจ๊ะแล้วติด damage สักเปอร์เซ็นต์ 2% อะไรประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็ได้ของ อันนี้คือ3ประเภทแล้วก็ของที่น่าสนใจของเหนียสรุปให้สัตว์ขี่ที่น่าสนใจที่ว่าโคตร rare ดีมากคือสัตว์ขี่ตัวนี้ speed 6 Knight ขี่ตีได้มันเขียนบอกนะอ้างอิงจากเกมแล้วถ้าลงใน KVM ผมไม่รู้ว่ามันจะล็อก speed เหลือ2เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าปกติตอนนี้ Knight ขี่ปิโก้ลงเนี่ย speed ใน KVM มันจะเหลือ2ใช่ป่ะไม่รู้ว่ามันล็อกที่2หรือว่ามันลดไป2มันหาร2ด้วยเอา ก็มาเป็นได้หมดเลย2 3 4 2 3 4ได้หมดเลยล็อก2หาร2ลบ2อ่ะครบ <laughs> โอเคแต่ละคน อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับที่ว่าเป็น rare item ก็คือการ์ดนั่นเองนะ PVP Final กับ Final P Damage Bonus โหดมากใส่ในช่องพิเศษได้ด้วยนะเขียนบอกเลย spoil เรียบร้อยแล้วใส่ในช่องพิเศษได้ก็แปลว่าสมมุติถ้า headgear ในอนาคตมี3ส่วนใช่ป่ะก็คือหัวตรงตาแล้วก็ตรงปาก3ชิ้น6รู มีนี่6ใบสมมุติใส่เหนียน6ใบอะแล้วพระเจ้าใส่แน่นอน 126% ไม่ต้องทำอะไรเลยใครวันนี้นะ แก็บล่าบอสระหว่างพระเจ้ากับสายฟรีผมว่าน่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณนึงเลยอะได้มาคือคุณรวยเลยอะทุบตัวได้เลยแล้วผมว่าไอสัตว์ขี่ตัวเนี้ยนะแพงแน่นอนเพราะว่า Knight ต้องเอา ไม่มีใครไม่เอาแน่นอนถ้าใครเล่น Knight แบบพระเจ้าอะต้องเอาต้องมีใช่ไหมมันขี่ตีได้มันเขียนบอกอยู่อะมันขี่ตีได้ฉะนั้น ตัวนี้นี่ระดับและ movement speed 6 Ranger ขี่ได้แล้วถ้าใครรู้เนี่ยผมว่าเดือดแน่ๆผมว่าไอหมูเนี่ย นะเพราะว่าทั้ง Knight ทั้ง Ranger สามารถใช้ขี่ได้ เดี๋ยวผมไปดูให้อ่ะแป๊บนึง นี่ไง เสือเรียกว่าอะไรนะเสือใช่ไหมที่ไต้หวัน Ranger ขี่ตีได้เห็นป่ะ แล้วตอนนี้ซีไม่รู้มีใครรู้มากน้อยแค่ไหน เรียบร้อย drop ตัวหนึ่งอ่ะ ผมว่าเผลอๆแพงกว่าการ์ดอีก speed 6ขี่ตีได้ไอเสือตัวของผมเนี่ยในไต้หวันน่ะ Ranger ตัวเนี้ยที่ขี่อยู่เนี่ยเสือเนี่ย speed 4และไอเสือเนี่ยได้ทั้ง Knight ได้ทั้ง Ranger โอ้โหผมบอกเลย แล้วเดี๋ยวนะพระเจ้ารู้เดี๋ยวผมว่าพระเจ้าไม่น่าพลาดหรอกพระเจ้ารู้กันอยู่แล้วไอเสือตัวเนี้ย Ranger ขี่ตีได้ rune Knight rune Lord Lord Knight ขี่ได้หมดเลยเอาจริงตัดเรื่อง speed ราคาทิ้งไปมันน่ารักมากเลยนะครับใช่ แต่ผมว่าความน่ารักถ้ามันแพงมากความน่ารักมันก็จะกลายเป็นความไม่น่ารักไงฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม
แรกมาเราลองเปิดที่ถุงโชคปีเสือ เปิดมาได้สัตว์ขี่นี่ฮาเลยนะ เฮ้ยเปิดมาได้สัตว์ขี่นี่ฮาเลยนะ เปิดตรงเหนียนเลย สาธุ Treasure Tiger เสือจงมาโปรดที่ ID นี้เจ้าเสือน้อยมะลิถ้าฟังอยู่ได้โปรดประทานเสือมาให้ข้าด้วยเถิด มะลิ ขอเสือตัวน้อยๆให้ฉันด้วยเถิดถุงโชคปีเสือ จงมอบเสือให้ข้าพเจ้า ด้วยเถิด สาธุ โอ้โห